ไอ้แก้วกับมุกนี่นา ทำไมหน้าพวกเขาเศร้าจัง
ลองไปถามก่อนไหม มุกแก้ว ทำไมน่าเศร้าจัง เป็นอะไรหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ขายกะปิมาตั้งหลายวันแล้ว แต่ทำไมได้เงินแค่นิดเดียวเอง
พวกเขาน่าจะไม่รู้ว่ากะปิเกาะเราอร่อยแค่ไหน
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
จะให้ฉันไปตะโกนขายในเมืองเหรอ
ติ๊กตอกไง
จริงด้วย เราถ่ายคลิปเกี่ยวกับกะปิบ้านเราน่าจะมีคนสนใจนะ
ใช่ใช่
งั้นเราไปเริ่มกันเลยสิ
ไปกันสิ
จากหนึ่งพี่ไปรุ่นเคยเอิงเอ้ยรุ่นกุ้งทำเคย
จากหนึ่งและพี่ไปรุ่นเคยเอิงเอ้ยรุ่นกุ้งทำเคย
คันปีรุ่นน้องก็ช่วยรุ่น
กันน้องรุ่นพี่ก็ช่วยรุ่น
รุ่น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 กุ้งทำเคย
รุ่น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 กุ้งทำเคย
ฉากสองมาช่วยกันพี่เอ๋ยเอิงเอ้ยเอากุ้งมาล้าง
จากสองมาช่วยกันน้องเอ๋ยเอิงเอ๋ยเอากุ้งมาล้าง
คันปีล้างน้องก็ช่วยล้าง
กันน้องล้างพี่ก็ช่วยล้าง
ล้าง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 กุ้งทำเคย
ล้าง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 
กะปิของเราทำจากกุ้งเคยสดๆ ที่จับได้จากทะเลรอบเกาะค่ะ กุ้งเคยเหล่านี้ตัวเล็ก แต่มากไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและรสชาติที่เข้มข้นไม่เหมือนใคร ดูสิ คลิปเราได้แสนวิวแล้ว โห ยอดสั่งซื้อเพียบเลย
คนคอมเมนต์ก็เยอะ
กะปิเราขายดีแบบนี้เราทำกะปิหวานทรงเครื่องขายเพิ่มอีกเมนูดีกว่า
กะปิหวานทรงเครื่องบ้านเราอร่อยมากเลยนะ
ใช่ใช่ยิ่งทำจากกะปิแท้จากเกาะเหลาคัดอย่างดีจากแหล่งธรรมชาติ
เปรี้ยวเผ็ดกำลังดีทานกับมะม่วงเปรี้ยว
โคตรฟินเลย ใช่ใช่ฉันก็เห็นด้วย
เราก็เห็นด้วย
งั้นเราไปทำกันเลย ไปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักของดีจากเกาะเหลาค่ะ และของดีที่เราจะพูดถึงก็คือ กะปิหวานทรงเครื่องนั่นเองค่ะ รับรองว่าใครได้ลองต้องติดใจแน่นอนค่ะ สดา
กาโช
น้ำมันโต้
อร่อยมาก
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ
กะปิเกาะเหลา
กะปิเราถึงบ้านลูกค้าแล้ว มีลูกค้าส่งรูปกะปิของเราด้วย มีแต่คนชมว่ากะปิเราอร่อย ฉันดีใจสุดๆไปเลย ของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ ขอบคุณมากนะคะ ที่ชอบกะปิของเรา รู้สึกดีใจที่รสชาติจากบ้านเกิดของเราสามารถทำให้คุณประทับใจได้ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ความอร่อยนี้ให้กับทุกคนค่ะ
เริ่มแพ็คของไม่ทันแล้ว
มามาผมช่วย
มามาเราก็ช่วย
เด็กๆนี่เก่งจริงๆ แค่เล่น ติ๊กต็อก ก็ขายของได้แล้ว
มันไม่ใช่แค่ ติ๊กต็อก หรอกครับ แต่กะปิของเรามันอร่อยต่างหาก
ใช่เพราะเรามีของดี อยากให้คนต่างพื้นที่ได้ลองของกินบ้านเรากะปิเกาะเหลากะปิจากภูมิปัญญาดั้งเดิม ตามวิถีชุมชน ประมงชายฝั่ง
ระบำระบำตำเคยอย่าละเลยรวมอนุรักษ์
ระบำของคนระนอง
ระบำของคนระนอง
มาเถิดพี่น้องมาร่วมรู้จัก
มาเถิดพี่น้องมาร่วมรู้จัก